วัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเนื้อนวะที่กลับดำของเหรียญนะครับ น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ เหมือนเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญพระบิดาที่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อดำวัดตุยงนะอาจารย์น้องวัดไซขาวแล้วก็พ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์หลวงปู่สุขวัดตุยงนะครับพอดีผมได้เหรียญนี้มานะครับ อันนี้ก็คือเมื่อก่อนนะที่เก็บมาอย่างดีก็จะมีความใสนะครับ แล้วก็แวววาวแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม ก็จะออกเป็นเงินเงินปนกับชมพูชมพูแบบออกไปทางจะเป็นพิงโกนะครับ แต่พอเราเก็บรักษาเขาแบบโดนอากาศนะครับออกซิเดชันนะครับ ก็จะกลายเป็น กลับเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสนิมของนวโลหะนะครับทำให้ เหรียญที่โดนอากาศตลอดเวลาเนี่ยกลายเป็นสีดำนะครับ เหมือนกับ2เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมอันนี้ก็คือนวโลหะรุ่นจอมจักรพรรดิมหาบารมีที่สร้างเป็นองค์จตุคามรามเทพนะครับ ทำเมื่อปี 49 นะครับ อยู่ในตลับมาแบบนี้นะครับ ปรากฏว่าเหรียญนี้เนี่ยก็ยังเป็นพิงโกแบบสวยนะครับเพราะเป็นนวโลหะแก่ทองนะครับ อย่างเงี้ยนะครับจะใส่ทองคำเข้าไปเยอะนะทำให้สีออกมาเป็นโซนแบบ ทองชมพูแบบนี้นะครับ แล้วพอผ่านระยะเวลานะครับ ก็จะมีบางเหรียญนะ ที่แบบโดนอากาศแล้วก็เก็บไม่ดีนะครับ เนี่ยก็จะกลายเป็นสีดำ แบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น นวะกลับดำนะฮะก็จะมีเสน่ห์ไปอีกแบบนะครับ ซึ่งจะ หายากเหมือนกันนะที่แบบจะกลับดำได้แบบทั้งเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับ แต่ก็ยังมีเป็นเห็นเป็นความชมพูชมพูอยู่บ้างนะครับ อันนี้ขออนุญาตไม่แกะออกจากตลับนะครับ ไม่อยากจะจับให้โดนเหงื่อนะเนี่ยนะครับ ก็จะมีรอยชมพูอีกนิดนึงนะ แต่ก็ แทบว่าจะกลับดำเกือบ 100% เลยนะครับสำหรับ เนื้อนี้นะครับเห็นไหม ก็สวยนะครับ บางคนก็เชื่อว่านวกลับดำนี่ก็เข้มขลังอะไรประมาณนี้นะโอเค เดี๋ยววันนี้เรากลับมาดูกันที่เหรียญปี 2521 ของมอ.ปัตตานีนะครับ ที่พ่อท่านดำวัดตุยงท่านปลุกเสกเหรียญพระบิดานะครับ เนี่ยนะครับ ซึ่ง ตอนที่ทำเป็นเนื้อนวะเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนเห็นไหม ก็จะไม่ได้กลับดำอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าซิลเก็บไว้อย่างดีเนี่ย ก็จะยังเป็นแบบนี้นะ เงินเงินชมพูชมพูแบบนี้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดปล่อย อิสระโดนอากาศออกซิเดชันแบบนี้นะครับ ก็จะเกิด สนิมดำขึ้นมาเห็นไหมฮะกลายเป็นสีดำขลับขึ้นมาอย่างนี้นะก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ เพื่อนๆนึกถึงสนิมของต่างๆนะเหมือนสนิมของทองคำเนี่ยก็จะเป็นออกแดงๆนะฮะถ้าเป็นสนิมของทองแดงเนี่ยก็จะเป็นสี เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็พอมาโดนกับสีแดงของตัวทองแดงเองก็จะดูเป็นสีเขียวนะครับผสมสีกลายเป็นเขียวนะแล้วก็สนิมของเนื้อเงินนะครับก็จะเป็นสีออกดำๆนะครับ สังเกตว่าเงินที่เราปล่อยทิ้งไว้กลางอากาศนานๆเนี่ยโดนอากาศนานๆก็จะกลายเป็นเงินสีดำไปนะครับ อาจจะต้องเอามาล้างมาขัดนะครับก็เหมือนกันนะครับนวโลหะเหรียญเนี้ย ผสมจากโลหะ9ชนิดนะก็คือนวะนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนผสมของเงินแล้วก็ ทองแล้วก็ทองแดงแล้วก็หลายๆอย่างนะครับ9ชนิดที่เป็นมงคลนะ พอผ่านเวลาไปนะครับ เก็บรักษาไม่ดีนะเนี่ยนะครับจากสีแบบนี้ ก็จะกลับดำเลยกลายเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลงกล้องสักนิดนะครับสำหรับเหรียญกลับดำเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่น่าใช้อีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นพระบิดานะครับเพื่อนคงจำ พระราชปณิธานของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกได้นะครับที่บอกว่า ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองนะครับประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งนะครับลาภทรัพย์และเกียรติยศนะครับ จะตกมาแก่ท่านเองนะถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ได้บริสุทธิ์นะครับเป็นคำสอนที่ดีมากๆนะครับเห็นรูปท่านเมื่อไหร่ก็จะนึกถึงคำพูดนี้นะครับ ก็ให้นึกถึงประโยชน์ของคนส่วนรวมก่อนนะครับอย่าเห็นแก่ตัวอะไรประมาณนี้นะ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยด้านข้างก็ยังจะเป็นขอบที่ยังไม่ได้กลับนะก็ยังเป็นสีอยู่นะครับเห็นไหมออกทองเหลืองนิดนึงนะ ครับเดี๋ยวลงกล้องสักนิดนะ ดูที่หน้าของท่านก่อน นะครับ นี่นะเมตตาท่านก็จะเป็น กลมๆแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยแล้วพิธีปลุกเสกดีมากๆเหรียญหนึ่งเลยนะครับอายุก็ เกือบจะ50ปีแล้วนะครับสร้างปี21นะ47ปีแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้นะ นี่นะครับตัวฟอนต์เนี่ยสังเกตง่ายๆเลยนะครับแกะเราก็จะมีความเป็นซ้อนๆนะครับเห็นไหม เนี่ยเหมือนตัวคำว่า พระบรมนะครับตัวบอใบไม้เนี่ยจะเหมือนตัวยูนะ แล้วก็เห็นไหมเป็นซ้อนสองชั้นมอม้า เนี่ยบอใบไม้ตัวยูสองตัวนี้เป็นตัวซ้อนเห็นชัดเลยนะครับ ก็คือ เนี่ยนะครับสังเกตง่ายนี่ตาพระราชวงศ์จักรีครับตรีกระจักนะ แล้วก็มีการศาสตร์เป็นเส้นเส้นเสี้ยนของการกระแทกเนื้อโลหะทั่วเหรียญนะครับ เนี่ยนะเห็นไหม ถ้าเป็นเหรียญที่ยังแบบสภาพไม่ได้กลับนะครับก็จะกลายเป็นสีออกชมพูแบบนี้นะ เห็นไหมฮะ นี่นะ เห็นไหมแต่ก็เห็นขีดเหมือนกันเห็นไหมฮะสองชั้นนะ มันเหมือนกัน พอได้เหรียญที่เป็นกลับดำเรื่อมๆแบบนี้ก็คือสวยดีเหมือนกันนะครับ กลายเป็นเหมือนแบบนวะพายเงินหรือนวะกลับดำไปเลยนะครับสวยแปลกตาไปอีกแบบนะ เนี่ยนะครับเดี๋ยวลองซูมอีกสักนิดนะเนี่ยนะครับ ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเจอเหรียญนวะแล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้ในอากาศนานๆนะครับอันนี้ก็คงจะปล่อยมาตลอด40กว่าปีนะครับก็เลยเริ่มทำปฏิกิริยากับอากาศมาเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยฮะก็เกือบทั้งเหรียญก็จะเปลี่ยนสีจากที่เป็นสีใสๆนะครับ ก็เริ่มเป็นสี ค้ำแวววาวขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ โดยที่ไม่ได้ทำ เป็น เนื้อ เคลือบเป็นแบบ กระไหลหรืออะไรนะครับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะครับเนี่ยนะครับ นี่นะไม่ได้ลมดำนะครับอันนี้ ไม่ได้เกิดจากการลมนะแต่เกิดจากการที่ทำปฏิกิริยาแล้วก็เนื้อนวะก็ค่อยเปลี่ยนกลายเป็นสีดำเองนะครับไปในตัวของเขานะ โอเคนะครับวันนี้ก็ ลากันไปด้วยเหรียญนวะกับดำนะครับแบบนี้นะครับเพื่อน นะเห็นไหม แปลกตาดีนะครับ ลองหามาใช้ดูนะครับถือว่าเป็นโลหะมงคลนะครับยิ่งกับดำยิ่งหายากนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับเหรียญนวะกับดำทั้งสองเหรียญนี้นะครับ ที่เป็นตัวอย่างของวันนี้นะครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้สวัสดีครับ สวยมากๆเลย นะครับโอเค